เราใช้ผัดกะเพราทะเลก็ได้ หรือว่าใช้ผัดกะเพราหมูอะไรก็ได้นะคะ ใช้น้ำปรุงตัวเดียวกัน อันดับแรกใส่น้ำมันก่อนนะคะ หอม ใส่พริก พริกแดงบดนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ ผัดหอมกับผัดพริกก่อนนะคะ หลังจากนั้นใส่เครื่องทะเล ตามด้วยน้ำซุปนะคะ ผัดกะเพราของเราที่ร้านน้ำจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นน้ำปรุงสำเร็จรูปของผัดกะเพราที่ร้านเรานะคะ ผัดกะเพราที่สำคัญเราจะใช้ไฟแรงนะคะ ของเราที่ร้าน กุ้งกับหมึกสุก เราก็พอได้เลยนะคะ ตามด้วยใบกะเพราเสร็จแล้วค่ะ